ปัจจัยเรื่องอายุเยอะมีส่วนเกี่ยวกับระบบเผาผลาญที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ้วนง่ายขึ้นอึดอัดง่ายขึ้นหรือบางทีแบบเราก็ทานอาหารเท่าเดิมแต่ทำไมรู้สึกว่า
ครับ
ทำไมมันอึดอัดง่ายจังน้ำหนักทำไมมันมาเร็วจังอันนี้ระบบเผาผลาญเกี่ยวด้วยไหมคะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอายุ 20 ระบบเผาผลาญเราอาจจะเผาผลาญพลังงานต่อวันนะฮะประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ แต่พอเราอายุ
ค่ะ
40 อาจจะเผาผลาญเหลือแค่ 1,800 200 กิโลแคลอรี่ก็ประมาณสักข้าวสัก 2 ทัพพีเท่านั้นเองไม่เยอะแต่ถามว่าข้าว
อืม
2 ทัพพีทุกๆวันเป็นเวลา 1 ปี เอาละทีนี้เริ่มเยอะละ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะพอเราอายุ 40 ไปมันต้องเป็น 41 42 ถูกไหมฮะมันกลับไป 20 ไม่ได้ละ
<chuckles> ใช
ดังนั้นเนี่ยร่างกายเราก็จะสะสมข้าว
่
2 ทัพพีที่ผมพูดถึงเนี่ยไปเรื่อยๆ ในเชิงปริมาณเนี่ยจากเผาผลาญ 2,000 เหลือ 1,800 เนี่ยไม่เยอะ แต่ไอ้ 200 ที่เราเผาผลาญแย่ลงเนี่ยมันเป็นปีๆแล้วมันจะเป็นตลอดไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยทานเท่าเดิม แต่ทำไมอ้วนขึ้นไปเรื่อยๆฮะก็สาเหตุส่วนใหญ่จะมาจากตรงนี้ด้วย และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตอนเราอายุ 15 18 20 เนี่ยเราจะออกกำลังกายวิ่งเล่นกีฬาเล่นนู่นเล่นนี่เยอะมากเลย
อืม
ผมเคยดูนาฬิกาสมาร์ทวอทของลูกอะฮะเขาเดินวันละประมาณ 8,900 ถึง 19,000 โดยที่เราไม่ได้บังคับเลย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเราเราเดินเท่าไหร่ฮะประมาณพันกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้น activity มันน้อยลงมากๆเลยฮะมันน้อยลงที่เราโดยที่เราไม่รู้ตัว ร่วมกับพลังงานที่เราเผาผลาญลดลงด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอ้วนง่ายขึ้นครับ คงไม่มีใครอายุ 40 แล้วไปวิ่งสนามเด็กเล่นนะครับกับเพื่อนๆถูกไหมฮะ
<chuckles> ถ้างั้นถ้าเราจะเลือกตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักเราควรเลือกพวกที่ช่วยในเรื่องเร่งระบบเผาผลาญด้วยไหมคะ
ถ้าจะเป็นอาหารเสริมก็เป็นอาหารเสริมปลอดภัยนะครับไม่มีผลกับเรื่องของฮอร์โมนหรือเรื่องของอาการใจสั่นอะไรพวกนี้ถ้าเป็นกลุ่มอาหารเสริมนะครับที่ใช้กันหลักๆ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นพวกตัวกาแฟนะครับหรือว่าพวกชาเขียวอะไรพวกนี้นะครับหรือถ้าเป็นพวกสารที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วก็จะเป็นพวก
อืม ค่ะ
Lcarnitine อะไรพวกนี้ครับก็เป็นตัวกระตุ้นที่แบบทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นระดับหนึ่งเหมือนแทนที่เราจะใช้เวลาในการลด100วันมันอาจจะเหลือแบบ80วันทำให้ลดระยะเวลาในการแบบให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะฮะ
อืม